การแสดงมุทิตาวันนี้ก็เรียบง่ายนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะเชิญผู้แทนสมาคมก็คือคุณปรีชาแสนเขียวที่อยู่ขณะนี้ ได้กราบขอโอกาสท่านพระอาจารย์ก่อนนะครับ หลังจากนั้น เมื่อกราบขอโอกาสเสร็จแล้ว ก็จะได้นิมนต์ พระอาจารย์อีกสามรูปได้แสดงมุทิตาพระอาจารย์โดยมาลัยสักการะและก็น้ำอบหอมนะครับ จากนั้นก็จะเป็นคุณปรีชานะครับ ต่อด้วยคุณปรีชา จะได้สักการะด้วยมาลัยแล้วก็สิ่งอันเป็นถวายนะครับ กระเช้า คุณปรีชาถวายนะเสร็จเรียบร้อยก็จะเป็นคุณแม่ชีนะครับ ถวายมาลัยสักการะ ครบแล้วหลังจากนั้นก็จะไปเชิญท่านทั้งหลายนะครับ ได้มา ส่งน้ำสักการะพระอาจารย์นะครับ ก็จนครบทุกท่านนะครบทุกท่านเสร็จแล้วก็นิมนต์พระอาจารย์สมุทิยคาถาและให้พรเสร็จนะเสร็จพิธีถ่ายรูปหมู่กราบพระและถ่ายรูปหมู่ถือว่าเสร็จพิธีนะครับ ตอนนี้ทางนู้นพร้อมแล้วเนาะ ครับโอกาสนี้ก็ เป็นเวลาที่สมควรแล้ว โอกาสนี้ก็เรียนเชิญ คุณปรีชาแสนเขียว ซึ่งเป็นผู้จัดการศูนย์วิปัสสนายุพุทธเฉลิมพระเกียรติปทุมธานีในนามของ ยุพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้กราบขอโอกาสท่านพระอาจารย์กระทำในสิ่งหนึ่งก็คือแสดงมุทิตาสักการะเนื่องในอายุวัฒนมงคลของท่านพระอาจารย์ขอกราบเรียนเชิญครับ
น้อมกราบนมัสการ พระอาจารย์มานพอุปสโมที่เคารพอย่างสูงยิ่ง กับผม นายปรีชาแสนเขียวผู้จัดการศูนย์วิปัสสนายุพุทธเฉลิมพระเกียรติ ในนามของยุพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์คณะกรรมการบริหาร เจ้าหน้าที่ตลอดถึงโยคีผู้ปฏิบัติธรรม น้อมกราบขอโอกาส พระอาจารย์ในการที่จะแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวทิตาธรรม ในโอกาสที่ เดือนนี้ เป็นเดือนที่เป็นมงคลวาระ เดือนคล้ายเดือนเกิด ที่ ประสบครบรอบมาบรรจบ แล้วก็โอกาสที่ผู้ปฏิบัติธรรม ได้มาพร้อมกันณที่แห่งนี้ เป็นธรรมเนียมที่ เราศิษยานุศิษย์ทั้งหลายเมื่อรู้ ปฏิปทารู้วันเวลารู้การที่สมควรกระทำ จะได้กระทำสิ่งที่สมควรกระทำนั่นก็คือการ ได้น้อม ตอบแทนคุณครูบาอาจารย์ ด้วยการน้อมนำคำสอนมาประพฤติปฏิบัติ หากมีโอกาสในการที่จะได้แสดงออกก็ได้แสดงออกในการที่จะได้ ให้สาธุชนทั้งหลายได้ประจักษ์ในคุณของครูบาอาจารย์ กับผมในฐานะของผู้นำของศูนย์วิปัสสนายุพุทธเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้ขอโอกาสในการที่จะ ถวาย มุทิตาสักการะโอกาสมงคลวาระเดือนคล้ายเดือนเกิด ขอโอกาส พระอาจารย์ในการที่จะให้ผู้แทนให้เจ้าหน้าที่ ให้โยคีผู้ปฏิบัติธรรมได้แสดงออกซึ่งกตัญญูกตเวทิตาธรรมต่อพระอาจารย์ ตาม สมควรแก่การสืบต่อไปขอกราบนมัสการด้วยความเคารพอย่างสูงครับ
ครับโอกาสนี้ขอกล่าวรัตนา ท่านพระอาจารย์มหาจำรูนนำคณะมาเลยครับ ถวายมาลัยสักการะและก็ส่งน้ำ สักการะอายุวัฒนมงคลของท่านพระอาจารย์ครับ อาจารย์มหาจำรูนอาจารย์มหาอุทัยแล้วก็ ท่านธนพลจากนั้นก็จะต่อด้วยคุณปีชาแสนเขียวต่อด้วยคุณแม่ชีนะครับ ครับต่อด้วยโยคีเลยนะครับ ผมจะบอกแถวไหนดีล่ะ เป็นแถวไหนดี แถวตามแนวนอน ครับผม เอาผู้ชายก่อนก็ได้เนาะขยับเลยครับ
แถวแถวลึกเลยผู้ชายแถวแถวลึกมาเป็นแถวเลย
แถว ทำแถวลึกเลยก็ได้ครับ
แล้วก็เดินวนออกมาด้านนี้ครับ
เดินมาทางนี้ก็มาหยิบของที่ระลึกด้วยนะครับทางนี้ เป็นสิ่งที่ปัจจุบันนี้ต้องการคือฟ้าทลายโจร หยิบได้เลยนะครับหยิบได้เลย
ครับ พระอาจารย์มานพอุปสโม ท่านมีอุปการะคุณต่อยุพุทธิกสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ อย่างที่ได้กราบเรียนทุกท่านทราบในตอนที่กล่าวขอบพระคุณ ท่านพระอาจารย์ท่านพระอาจารย์เป็น พระวิปัสสนาจารย์รูปแรกที่ สอนผมให้ ได้ตามดูตามรู้ตามสังเกต ดูกายดูใจเป็นปฏิบัติเป็น ซึ่งก่อนหน้านั้นก็เคยปฏิบัติมาแต่ก็ปฏิบัติเป็นแบบงูงูปลาปลา แต่พอมาเจอพระอาจารย์มานพ ได้แนวทางได้ปฏิปทาได้ปฏิบัติตามได้ฝึกหัดปฏิบัติตามท่าน จึงรู้จึงเข้าใจ และที่สำคัญพระอาจารย์มานพอุปสโมนั้น ท่านสอนให้ ผมใช้ทุกข์ ดับทุกข์ คนเรานั้นเกิดมามีทุกข์ทุกคน เป็นทุกข์ตั้งแต่เกิด แก่ก็เป็นทุกข์เจ็บป่วยมีปัญหาเรื่องงานเรื่องชีวิตเรื่องอะไรต่างๆก็เป็นทุกข์ พระอาจารย์ใช้ คำสอน แล้วเราก็น้อมนำมาประพฤติปฏิบัติ
ยืนยืนเลยนะครับยืนได้เลยนะครับเพราะอาจารย์อยู่สูงกว่าเรายืนได้เลยครับจะได้สะดวกครับยืนได้เลยครับครับผมน้อมศีรษะลงนะ ยืนได้เลยครับเอออย่างนั้นแหละครับ
แล้วยิ่งมีโอกาสได้ทำงาน ให้กับสมาคมพระอาจารย์ปรารภ ในการทำงานกับคนหมู่มากกับคนส่วนมากนั้น มันเป็นธรรมดาที่จะมีความเห็นที่หลากหลาย มีความต้องการที่มากมายหลากหลายอย่าง ขอให้ตั้งจิตในการที่จะทำงานให้กับพระรัตนตรัยคือทำงานให้กับพระพุทธเจ้าให้กับพระธรรมให้กับพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั้น ท่านไม่ได้ว่าอะไรเราเลยขอให้เราได้มีกำลังใจในการที่จะทำงาน ในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ ในการที่จะทำส่วนสิ่งต่างๆให้เกิดประโยชน์สูงสุด นั่นคือกำลังใจ ที่พระอาจารย์ท่านได้ให้ แล้วกับผมก็น้อมนำ มาประพฤติปฏิบัติจบจนปัจจุบันในการทำงาน นอกจากนี้พระอาจารย์ได้ เมตตาในการที่จะเป็นกำลังสนับสนุน โดยบารมีธรรม ของท่าน ในคราวครั้งที่ผมเป็นผู้จัดการศูนย์ที่นี่เมื่อสิบกว่าปีก่อน มีพื้นที่จำนวนแค่สิบไร่ เป็นความดำริเป็นความเมตตาของพระอาจารย์ในการที่จะช่วยผลักดัน ให้เกิดมีการซื้อที่ดินส่วนต่อขยาย ซึ่งสามารถดำเนินการได้แล้วเสร็จจำนวนสิบแปดไร่ บวกของเดิมสิบไร่รวมเป็นยี่สิบแปดไร่ ในการซื้อที่ดินส่วนต่อขยายนั้นตอนนั้นราคาต่อไร่จะอยู่ที่ประมาณล้านห้า ซื้อเพิ่มเติมอีกสิบแปดไร่ แล้วก็สามารถซื้อได้ภายในเวลาประมาณสอง สองปีนะคุณวิวัฒน์สอง สอง สองปีเศษๆ นะครับก็ เป็นความเมตตาของพระอาจารย์ในการที่จะช่วยผลักดันแล้วก็สนับสนุนให้ ฝ่ายบริหารได้เห็นด้วย ได้เปิดโอกาสในการที่จะ ระดมทุนหาทุน นอกจากนี้ก็ยังมีครูบาอาจารย์ส่วนอื่นๆช่วยเมตตาสนับสนุน แต่รูปแรกที่สำคัญก็คือพระอาจารย์มานพ นี้ก็จะขออนุญาตได้นำกล่าว ถึงอุปการะคุณของพระอาจารย์มานพให้เราท่านทั้งหลายได้รับทราบนะครับ
บูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคารมุตตมัง บูชาผู้สูงคุณเป็นมงคลอันสูงสุด เราชาวพุทธบูชาตามคำสั่งสอน บูชาด้วยอามิตรและปฏิบัติอย่าอ้อนวอน พระพุทธเจ้าสอนยกเป็นเลิศการบูชา หนึ่งมิถุนาบรรจบครบเดือนเกิด ผู้สูงเลิศด้วยคุณบุญกุศล พระอาจารย์มานพท่านนี้นามมงคล บุญกุศล น้อมนำกระทำบูชา ในวาระอายุวัฒน์มงคลท่าน น้อมอภิวันระลึกคุณบุญราศี หลอมดวงใจให้เป็นหนึ่งในความดี ขณะนี้แสดงกตัญญูบูชาคุณท่านพระอาจารย์ ครับขณะนี้ถือว่าเป็นตัวแทนเจ้าหน้าที่กันแล้วกันนะครับ เพราะว่าเจ้าที่นั้นตอนนี้ก็ปฏิบัติงานในส่วน งานต่างๆนะครับ ก็อาจารย์ไม่ได้ขึ้นมา ส่งน้ำท่านพระอาจารย์นะครับ ส่วนผมเอง เจ้าที่หลายคนก็ได้มีโอกาสได้ไปร่วม มุทิตาสักการะพระอาจารย์ที่เมื่อวันที่หนึ่งที่เขาดินหนองแสงมาแล้ว